ครับทีมงานศ.ราชวงศ์นะครับวันนี้ชุดใหญ่มากๆเลยนะครับพี่น้องครับศ.ราชวงศ์นะครับ
ครับ
ศ.ราชวงศ์นะครับ นะครับชุดใหญ่มากๆเลยนะครับวันนี้นะครับศ.ราชวงศ์นะครับพี่น้องนะลุ้นกันนะครับ หมัดเด็ดหมัดใหญ่เลยนะครับ
กับรายการของเพื่อนมืออื่น โต ใกล้ใกล้ได้หลายคุณทำได้สี่ร้อยแน่นอน
ศ.ราชวงศ์นะครับพี่น้องครับ
ศ.ราชวงศ์ นะถ้าบอกโรงงานง่ายได้หลายนะครับค่ายนี้
สาม สองหนึ่งไป
ไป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  บุญคุณเงินแอนเอ้ยล่ะ บุญคุณเงินมูเจ้าแอนเอ้ยลำดาบนะครับ อ่ะสิมากเลยสำใด เบิ่งกันไป ออกจากฐาน กับเสียงมวลเสียงเจ้า พี่น้องอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งแบ่งกันเด้อรอฟังก่อนนะครับ รอฟังก่อนท่าน อ่าเพื่อมันได้เกิดมันจะหากันบ่พอ บ่แม่นธรรมดา แบ่งย่ำได้ก็ได้ดอก ฟังก่อน
ครับเบาได้บ่สูงนะครับ
ครับผม
กำลังได้ร้อยหกสิบนะครับ
เป็นรูปที่หมุนตีวงกว้างขึ้นนะครับตอนนี้เป็นบั้งไฟดากบานๆนะครับ ทีนี้คุณขาวบางๆไว้ที่ฝังตัวอยู่กับหางอยู่สูง